ผมจะมานำเสนอเรื่องการรับส่งไม้ คฑาในการวิ่งผลัด นะครับก่อนอื่น เราก็จะมีไม้คฑานะครับนะ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการรับส่งไม้ที่ถูกต้อง ทำยังไงนะครับก่อนอื่นลำดับแรกนะครับสอนวิธีการจับไม้คฑานะครับ จับไม้คฑาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับในการรับส่งไม้คฑาจะต้องใช้ มือซ้ายนะครับมือซ้ายหายไปด้านหลังนะครับหงายขึ้นขนานหัวไหล่มองลอดช่องผ่าน รักแร้ตัวเองนะครับ คนรับไม้คนส่งไม้จะต้อง นะครับส่งไม้ ในลักษณะขนาน นะครับฟันลงนะครับเป็นมุมฉาก นะครับนี่เพื่อนๆมาดูเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ คนส่งไม้จะต้องส่งด้วยมือขวา คนรับไม้จะต้องรับไม้ด้วยมือซ้ายนะครับ วิธีการส่งนะครับ ก็จะใช้ สัญญาณในการส่ง ให้กับคนรับไม้นะครับโดยที่ ผมจะเรียกเป็นชื่อเล่นนะครับ สมมติจะเริ่มส่งนะครับดูระยะส่งไม้ให้ดีนะครับ ให้ผู้รับไม้ ยื่นมือมาก่อนนะครับ มาดูกันนะครับบัง ปึ๊บนะครับผู้รับไม้ก็ยื่นมือมาหลังจากนั้นให้เราฟันจากหัวไหล่ลงปึ๊บนะครับ เสร็จปึ๊บนะครับผู้รับไม้กำไม้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นมือขวาเพื่อที่จะส่งให้กับเพื่อนร่วมทีม นะครับคนต่อไป นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันว่านะครับพอรับไม้เสร็จนะครับ คนที่ส่งไม้เสร็จก็จะมาเป็นคนรับมาดูกันนะครับ ในจังหวะนี้ปึ๊บ ยื่นมือมารับไม้เสร็จปุ๊บ เปลี่ยนเป็นมือขวา นะครับ นี่คือขั้นตอนของการรับการส่งไม้คฑา นะครับในการวิ่งผลัด นะครับของ การวิ่ง นะครับในประเภท 4x100 นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ